หลังจากที่พระเอกเพิ่นได้มาชี้แจงนะครับเพิ่นบ่ได้ให้ค่าเพจที่เอาไปลงนะครับ เพิ่นก็มีการตอบโต้กันพอสมควรนะครับล่าสุดเพจนะครับเพิ่นก็ได้มา ฟาดวาทะนะครับเพิ่นบอกว่าอยากจะกล่าวถึง พระเอกนะครับที่รู้จักเห็นแล้ว รักช่างถูกใจ ใช่เลยหนอนะครับพอคนนั้นก็คือนะครับเป็นศิลปินลิเกนะครับเพิ่นบอกว่าเห็นแล้วอ๋อคนนี้ดังของแท้นะครับเลยมาถึงอีกบุคคล กูเกาหัว ตามืดมัว มึงคือใคร มั่นจริงหนอนะครับหน้าตาหล่อลากมั่นใจ ใช่จะพ่อเห็นแล้วท้อ บ่เคยให้ค่านะครับนี่คือ วาทะ เดือดของเพจนะครับที่ตอกรับพระเอกหน้าตาดีนะครับซึ่งเพิ่นกะ เป็นคู่จิ้นนะครับของหมอลำเนาะที่เพิ่นได้เว้ากันนะครับว่าช่วงนั้นมันก็มีสคริปต์นะครับพี่น้องที่เป็นมุกเนาะครับที่มีศิลปินท่านหนึ่งนั่นแหละเพิ่นก็ไปว่ามันเป็นมุกที่ อ่าบ่ได้ คือสิว่าจังไดล่ะ บ่ได้แซะบ่ได้หยังนะแค่แซวกันเล่นๆพะนะครับเออก็ว่ากันไปเนาะครับคือแซวเล่นแต่สุดท้ายมันก็มีคลิปหลุดออกมาล่ะครับเพิ่นว่าเออมันเป็นสคริปต์ที่เพิ่นวางไว้เฮ็ดอีหยังก็ต้องมีการวางแผนเนาะครับเนาะเออเพิ่นบอกว่าบ่มีการด้นสดจังซี่ล่ะบางอย่างมันก็ นอกจากผู้นั้นก็สิเป็นคือง่ายๆมีเส้นมีมุกสิเว้าอีหยังต่อไปเนาะครับนี่แหละครับมันก็เลยเป็นประเด็นที่ เฮ็ดให้เพิ่นมองว่าไปตามแซะคนนั้นคนนี้ซึ่ง ต่างคนก็ต่างไปแล้วว่าทำไมต้องกลับมาแซะอยู่จังซั่นนะครับแล้วมองไปถึงอาชีพหนึ่งนะครับที่เพิ่นก็ว่ามันก็มีเกียรติทุกอาชีพนะครับ ที่ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็ มาเว้านะครับว่ามีการบางเทื่ออาจสิด้อยค่าบ่นะครับต่ำต้อยบ่นะครับเนาะอาชีพทุกอาชีพดีทั้งนั้นครับก็อย่างที่บอกครับอยู่ที่ตัวบุคคลเนาะครับแม่นอาชีพที่สูงขนาดใดแต่เฮ็ดโต แบบ บ่ให้มันสูงเหมือนอาชีพตัวเองมันก็ซ้ำเก่าครับเฮ็ดให้มันมีเกียรติหรือมีศักดิ์ศรีอ่าก็ได้เนาะครับถ้าบ่มีอืมก็ อย่าไปเป็นดีกว่าเนาะครับก็ไปนอนอยู่บ้านซื่อๆซะอย่าจะไปหาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะพ่อ นี่แหละครับเรื่องนี้แล้วพ่อมา เว้ากันสุดท้ายนี่แหละครับมันก็มี ปรากฏออกมาเรื่อยๆล่ะครับซึ่งในที่มันอยู่เบื้องหลังนะครับฉากซึ่ง คนเขาก็ มองไปต่างๆนานานั่นแหละครับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนาะ บางคนก็มองว่าเออมันเป็นหยังคือ สร้างเรื่องสร้างราวเนาะครับว่าให้มันเกิดประเด็นขึ้นบ่นะครับมันแค่แซวเล่นๆจริงหรือเนาะครับก็มีการมาเว้าขอโทษขอโพยขออภัยกันนะครับออกมาชี้แจงในสิ่งที่ตัวเจ้าของเว้าเนาะครับเนาะ มันก็มีคนเชื่อคนบ่เชื่อนั่นล่ะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันก็บ่แม่นว่า เว้าแล้วสิต้องเชื่อกันซุอย่างซุแนวเนาะครับมันทุกคนมันก็ใช้ วิจารณญาณในการ ฟังความคิดเห็นของไผของมันนั่นล่ะครับนี่คือบทบาทของ เพิ่นที่ได้แสดงไปเนาะครับสุดท้าย คนที่ ถืกว่าถืกนั่นถืกนี่ก็ คงจะเป็นคนเล่นมุกเล่นนั่นเล่นนี่ล่ะครับ ส่วนเบื้องหลังสิเป็นจั่งใดจริงๆแล้วเออมันก็ เรื่องอยู่ภายในเนาะครับคนก็บ่กล้าเอาออกมาเว้าดอกผู้ใดสิว่าตัวเจ้าของผิดล่ะครับบ่มีดอก ถ้าว่า ตัวเจ้าของผิดคนก็สิว่าตัว ครับ นี่ล่ะครับเฮาต้องฉลาดในการที่สิเฮ็ดหยังบ่แม่นว่ามุกอิหยังแล้วสิไปทั่วทีปทั่วแดนสิมุกจีบหญิงหรือบ่จีบหญิงอันนั้นก็อยู่ที่เฮานะครับแต่ถ้ามันเกินเลยไป มันก็เฮ็ดให้ คนมองนะครับว่าเออคุณสิล้ำเส้นบ่นะครับมันก็ต้องเฮ็ดอยู่ในขอบเขตหรือว่าเกี่ยว เกี่ยว เกี่ยวสาวจังซี่เนาะอืมเฮาสิเฮ็ดจั่งใดนั่นล่ะครับสิ่ง มันมุกบ่อึดดอกครับในสิ่งที่เพิ่นเฮ็ดอยู่นี่เนาะมุกเก่าๆที่เคยเฮ็ดเคยทำนั่นล่ะครับเออก็ถือว่าสิ่งนี้มันเป็นบทเรียนนะครับสอนให้คน ที่เฮ็ดบ่ถูกบ่ควรนะครับแซวในสิ่งที่บ่สมควรบ่เหมาะ มันสิได้รู้ตัวครับว่า มัน สื่อโซเชียลที่ทุกมื้อนี้พอเฮ็ดแล้วมันลงไปมันมันสื่อออกมา เนาะครับต้องถูกแบบใด นั่นล่ะครับนี่คือสิ่งที่ หลายๆคนเห็นแล้วก็ตอบกลับไปในเรื่องนี้นะครับที่ผมเว้านี่นะครับบางคนก็ว่าเอาเอามาเว้าเฮ็ดหยังเนาะครับเอาก็ต้องเข้าใจนะครับว่า เรื่องราว ที่มันเกิดขึ้นนี่บางคนก็อยากฮู้อยู่เด้ว่ามันเป็นจั่งใดของแท้ อ่าสิ่งใดนะครับเห็นบ่คันคลิปเพิ่นก็เอามาเปิดเผยเรื่อยๆเนาะครับเนาะว่าสิ่งใดบัดนั้นมันก็ว่าบ่แม่นบ่แม่นคือมันชัดเจนแล้วสิ ไปว่าจั่งใดสิว่าเขาตัดต่อบ่ครับเขาบ่ได้ตัดต่อดอกครับ อิหยังเขาเจ้าเอามาตามความเป็นจริงนั่นล่ะ แต่อยู่ที่เฮาสิยอมรับบ่ว่าจั่งใดเนาะครับเนาะ เออถ้าบ่ยอมรับก็ว่ากันไปนะครับก็แค่นั้นสิไปอิหยังมากมายก็ตัวเจ้าของเฮ็ดแล้วถ้าว่าตัวเจ้าของถูกก็ ยืนยันไปทำไมครับอืม ก็ว่าเออตัวเจ้าของเฮ็ดแล้วดีเอองามเหมาะสมอืมนั่นก็ว่าไปติเหรอเฮ็ดถูกเฮ็ดต้องเออก็ว่าไปว่าเจ้าของบ่ผิดก็ว่าไปแท้ไหมบ่ผู้ใดไปบังคับว่าต้องเอ่อเจ้าบ่ผิดเด้ล่ะอ่านั่นล่ะครับมันก็มี เอฟ ซี มาว่าจังซั่นจังซี่นะครับก็แล้วแต่สิว่าดอกครับมันเป็นความคิดของท่านเฮาสิบ่ไปบังคับหรือจังใดก็ได้ผมให้อิสระเต็มที่ในการคอมเมนต์โลดครับเอ่อท่านสิว่าหยังก็ตามนะผมก็ถือว่าผมเว้าในสิ่งที่มันเห็นมันมันปรากฏออกมาเนาะครับเนาะเออนั่นล่ะครับบ่แม่นผมต้องมาต้องมาสร้างกระแสบ่แม่นนะครับมันมีอยู่แล้วครับเรื่องจริงนั่นน่ะเออให้เฮ็ดจังได เอฟ ซี นี่บ่ข้อมูลแฮ่งเร็วครับเพิ่นส่งมาให้แฮ่งแฮ่งเร็วแฮ่งเด็ดกว่านี้พุ่นครับสิให้ไปเว้าจนฮอดเห็นไส้ติ่งพุ่นบ่ครับอืมเอาส่ำนี้ก็พอแล้วล่ะครับมันก็เห็นอยู่แล้วเนาะเออบ่ต้องไปคักขนาดนั้นน่ะผมบ่ได้อยากไปต้องการที่ไปรู้ข้อมูลเรื่องลึกเอาสิ่งใดที่อันนี้มาเว้าดอกครับเฮาก็เว้าส่ำที่เฮาเว้าได้เออนั่นล่ะครับเห็นได้มันก็จับต้องไปตามนั่นล่ะครับมันก็ตามคลิปที่มีบางคนก็ว่าบ่เชื่อว่าซั่นอันนี้ก็แล้วแต่สิเชื่อหรือบ่เชื่อนะครับสิเว้าจังใดก็ได้แล้วแต่ท่านนะครับมันก็ปรากฏตามที่อ่าสื่อโซเชียลลงไปนั่นล่ะครับสิว่าเพิ่นเอาไปนั่นไปนี่ไปเว้าบ่ดีมันบ่แม่นนะครับเพิ่นก็เว้าตามนั่นน่ะก็คลิปนี่ก็เปิดให้ฟังอัดออกมาก็เว้าตามที่ท่านเว้าเองเนาะครับหรือว่าจังใดก็แล้วแต่นะครับนี่แหละครับคือสิ่งที่มันปรากฏให้มันเห็นนั่นล่ะครับอย่าสว่าคนอื่นไปดัดแปลงอีหยังมันบ่แม่นนะครับนี่คือความจริงครับ